ถ้ามันเกิดแท่งเทียนแบบ 1 2 3 แล้วสามารถทะลุ SMA 5 ได้ในแท่งที่ 4 คุณหาจังหวะกดลงในแท่งที่ 4 ได้เลยครับ ในทิศทางขาขึ้นก็เหมือนกัน ถ้าเกิดคุณเจอ 1 2 3 เสร็จปุ๊บแท่งที่ 4 คุณลองดูว่าแท่งที่ 4 แท่งเทียนมันสามารถทะลุ SMA 5 ได้ไหม ถ้ามันทะลุได้คุณสามารถที่จะกดขึ้นได้เหมือนกันครับ คลิปนี้ผมจะรีวิวกลยุทธ์ในการเทรด binaryoption ที่ได้ผลจริง วันนี้ผมเอามาให้ทั้งหมด 3 กลยุทธ์ครับ ซึ่งกลยุทธ์นี้ผม test แล้วเป็นเวลาหลายปีนะครับ แล้วก็สอนอยู่ด้วยนะครับในช่อง YouTube เนี่ย กลยุทธ์นี้สามารถที่จะทำกำไรได้ถึง 500 บาทต่อวันครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวว่าเราจะใช้กลยุทธ์อะไรได้บ้าง ที่สามารถทำกำไรได้ถึง 500 บาทต่อวันครับ ผมบอกก่อนเลยนะครับว่ามือใหม่ก็สามารถที่จะทำตามได้ มันไม่ยากนะครับ แล้วคุณไม่จำเป็นต้องจำอะไรเยอะแยะมากมาย ทุนเริ่มต้นแค่ไม้ละ 100 บาทก็สามารถที่จะเทรดได้แล้ว จริงๆ 35 บาทก็เทรดได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้แล้วแต่คุณเลยว่าคุณมีทุนเท่าไหร่อยากได้กำไรเท่าไหร่ ตรงนั้นไปบริหารจัดการเอง ในคลิปนี้เราจะมารีวิวพร้อมกับสอนกลยุทธ์กันครับ กลยุทธ์ที่ 1 ครับ กลยุทธ์การเทรดแบบไหล ผมตั้งชื่อว่าการเทรดแบบไหล มันคือการเทรดที่กราฟไปในทางไหน เราจะเทรดในทิศทางนั้นครับ ในรูปตัวอย่างนี้สมมุตินะกราฟเป็นเทรนขึ้นอย่างนี้ เราก็จะหาจังหวะในการกดขึ้น กราฟเป็นเทรนลงแบบนี้ เราก็จะหาจังหวะในการกดลง ซึ่งการเทรดแบบไหลคุณอาจจะใช้เส้น trend line แบบนี้มาช่วยได้ เดี๋ยวผมจะสอนตีว่าเราจะตียังไง หรือคุณจะไม่ใช้เส้นแบบนี้ก็ได้ คุณดูเฉพาะกราฟ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปเลือกกราฟว่าเราจะต้องดูกราฟแบบไหนที่เราเรียกว่ากราฟแบบไหล แล้วเราใช้วิธีการในการเข้าออเดอร์ยังไง เราไปดูกันครับ สำหรับวิธีการในการเทรดแบบไหลนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นนะผมจะสอนใน iqoption ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราเทรดจริงผมจะไปเทรดใน quotex เทคนิคที่ผมเอามารีวิววันนี้ คุณสามารถใช้กับโบรกไหนก็ได้นะครับผม ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวให้ดู2โบรกนะครับ
เดี๋ยวก่อนที่ผมจะสอนใครที่อยากเทรดแบบผมใครที่ยังไม่มีบัญชี หรือว่าเพิ่งมาดูคลิปนี้ครั้งแรก ให้คุณเลื่อนไปข้างล่างครับ จะมีลิงก์สมัครทดลองของแต่ละโบรกเกอร์ทดลองเทรดฟรีครับ คุณเลือกได้เลยมี3โบรกแต่วันนี้ผมจะสอนวิธีการเทรดโดยใช้โบรก quotex ครับ พอคุณกดเข้าไปง่ายๆครับ คุณแค่กรอกอีเมลแล้วก็รหัสผ่าน กรอกเสร็จแล้วก็จำด้วยนะครับ แล้วแต่ละโบรกที่ผมมีลิงก์ให้เนี่ย คุณสามารถทดลองเทรดได้แบบฟรีๆ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะเติมเงินเข้าไปเทรดจริงๆ ก็สามารถเติมได้ง่ายๆนะครับ เขาก็จะมี QR code มีแอปธนาคารต่างๆ แต่ถ้าให้ผมแนะนำผมอยากจะให้คุณ ดูคลิปนี้ของผมแล้วเอาไปทดลองเทรดก่อนอย่าเพิ่งเทรดเงินจริงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกัน
อย่างแรกนะครับการเทรดแบบไหลไหลคืออะไรไหลคือการที่กราฟมันไหลไปตามน้ำครับยกตัวอย่างอย่างแท่งเทียนตรงนี้ผมให้ดูคือการที่กราฟมันไหลขึ้นครับไหลขึ้นคืออะไรจุดสังเกตจุดแรกนะครับคือกราฟจะต้องอยู่เหนือ SMA 5 ถ้าคุณยังไม่มี SMA 5 นะครับสำหรับ iqoption นะให้คุณกดไปตรงนี้ครับตัวชี้วัด กดไปนะหลังจากนั้นให้เลือก moving average ครับแล้วให้เลือกที่เส้นค่าเฉลี่ยครับ หลังจากกดที่เส้นค่าเฉลี่ยเสร็จปุ๊บนะครับให้คุณเลือกตรงระยะเวลาตรงนี้นะครับเป็นเลข5ครับ ประเภทตัวนี้เป็น SMA ครับสีก็แล้วแต่ที่คุณต้องการหลังจากนั้นกดเลือกใช้พอคุณกดเลือกใช้เสร็จแล้วคุณจะมีเส้นออกมาแบบนี้ครับถ้าคุณเลือกสีแดงแบบผมก็จะเป็นสีแดงเลือกสีเหลืองก็จะเป็นสีเหลืองวิธีการดูที่กราฟมันจะไหลก็คือว่ายกตัวอย่างนะจุดแรกที่เราเห็นคือกราฟมันจะขยับขึ้นไปอย่างนี้ครับสวยๆแบบนี้เลยขยับขึ้นไปแล้วจุดที่2คือกราฟโดยส่วนใหญ่นะครับมันจะอยู่เหนือ SMA 5 เห็นไหมครับว่าเส้น SMA 5 ของผมเป็นเส้นสีแดงนะเส้นมันจะอยู่ข้างล่างครับกราฟมันจะอยู่ข้างบนหลักการในการเทรดคือเราจะรอให้กราฟมันขยับลงไปใกล้ๆ SMA 5 แล้วเราจะหาจังหวะกดขึ้นแต่คุณไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมีคลิปเทรดจริงๆให้คุณดูว่าเวลาเทรดจริงๆกราฟไหลมันเป็นอย่างนี้นะไหลขึ้นเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราลองไปดูกันตอนนี้คุณเรียนหลักการก่อนว่าวิธีการง่ายที่สุดของการเทรดของการเทรดแบบกราฟไหลคือรอให้กราฟมันขยับลงมาใกล้ SMA 5 แล้วกดขึ้นครับผมยกตัวอย่างสมมุติว่ารูปนี้กราฟมันราคาเปิดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วมันปิดตรงนี้อ่ะสมมุตินะเสร็จปุ๊บพอมาถึงกราฟนี้มันก็เปิดตรงจุดนี้ใช่ไหมครับแล้วมันอาจจะขยับลงมาใกล้ SMA 5 คุณหาจังหวะกดขึ้นตรงตำแหน่งที่มันขยับลงมาใกล้ SMA 5 นี่แหละครับเสร็จแล้วกดขึ้นได้เลยเวลาตรงนี้ก็คือไม่ต้องบวกเวลาอะไรทั้งสิ้นครับคุณกดตรงเวลา แล้วกดอันแรกได้เลยแล้ว time frame ในการเทรดในคลิปนี้ทุกเทคนิคที่ผมเอามารีวิวใช้ time frame 1 นาทีเหมือนกันทั้งหมดนะครับผมกดตรงนี้นะแล้วเลือก1นาทีหรือ 1M ตัวเล็กนะครับผมเดี๋ยวเราดูกราฟที่มันไหลลงกันบ้างแบบนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็สวยงามนะครับกราฟมันก็จะไหลลงหลักการของมันก็คือสิ่งแรกที่เราจะเห็นคือกราฟมันจะลงอย่างนี้เลยครับพอมันลงเสร็จแล้วอีกจุดหนึ่งที่เราจะเห็นคือ SMA 5 ที่เราเลือกเมื่อกี้มันจะอยู่ข้างบนครับแล้วกราฟจะอยู่ข้างล่างอันนี้คือกราฟไหลลงหลักการในการเทรดคือรอให้สมมตินะผมยกตัวอย่างกราฟนี้มันมาปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บมันเปิดแท่งใหม่ตรงนี้ใช่ไหมครับคุณก็รอให้มันขยับขึ้นไปพอมันขยับขึ้นไปเราก็กดลงอันนี้คือหลักการในการกดเทรดแบบไหลลงครับเรากลับมาที่หน้านี้ครับผมเอารูป2อันนี้เป็นรูปตัวอย่างให้คุณรูปแรกก็คือเห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่เหนือ SMA 5 ครับตรงนี้เนี่ยมันอาจจะขยับลงมา ทะลุ SMA 5 ไปนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเจอว่ากราฟเนี่ยมันทะลุ SMA 5 ลงไป หลักการที่เราจะกดคือเราจำเป็นจะต้องรอให้กราฟมันทะลุขึ้นมาเหนือ SMA 5 ถึงจะกดได้ แต่อันเนี้ยเป็นรูปตัวอย่างที่ผมเอามาจากกลุ่มซิกของ Number 9 ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเทรดจริงให้คุณดูว่าตอนเราเทรดจริงๆ เราเทรดยังไงนะครับ อันนี้คือไหลขึ้นนะ ต่อไปไหลลงไหลลงคืออะไร คือการที่กราฟเนี่ยครับเห็นไหมครับว่ามันขยับมาแล้วกราฟมันค่อนข้างที่จะลง พอมันลงเสร็จปุ๊บหลักการในการเทรดคือ เราก็รอให้กราฟมันขยับขึ้นไปใกล้ SMA 5 แล้วค่อยหาจังหวะในการกดลงครับ ต้องขยับไปใกล้ SMA 5 มากขนาดไหน ถ้าเกิดให้ผมแนะนำนะ คือเราพยายามกดสมมุติว่าราคาเปิดมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็พยายามกดตอนที่มันขยับขึ้นไปนิดนึงแบบนี้ก็ได้ครับ อันนี้คือกลยุทธ์ที่ 1 การเทรดแบบไหล ต่อไปกลยุทธ์ที่ 2 คือการเทรดแบบกลืนกิน กลืนกินคือรูปแบบแท่งเทียนรูปแบบหนึ่งใช่ไหมครับ ผมยกตัวอย่างนะ รูปแรกตัวนี้คือแบบนี้เราเรียกว่าเขียวกลืนกินแดง หมายถึงอะไร หมายถึงการที่กราฟมันลงมาลงมาลงมาเสร็จปุ๊บแท่งสีแดงเป็นแบบนี้ เสร็จปุ๊บมีแท่งสีเขียวแท่งหนึ่งที่ขึ้นมายาวกว่าแท่งสีแดงเมื่อกี้ ถ้าเกิดลักษณะแบบนี้เราจะหาจังหวะในการกดขึ้นครับ ในทางกลับกันถ้าเป็นเทรนลงอ่ะก็คือกราฟมันขึ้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 น เสร็จปุ๊บมีแท่งเทียนสีแดงแท่งหนึ่งลงมายาวครับ ยาวกว่าแท่งเทียนสีเขียวก่อนหน้าลักษณะแบบเนี้ยเราจะเรียกว่าแดงกลืนกินเขียว สิ่งที่เราทำคือเราจะหาจังหวะกดลง แต่ผมมีเทคนิคที่แม่นกว่านี้คือ เราจะใช้ SMA 5 ที่ผมสอนตั้งค่าเมื่อกี้ช่วยครับ หลักการก็คือในรูปที่ผมให้คุณดูตัวนี้ อันนี้คือตัวอย่างของเขียวกลืนกินแดงยังไงครับ แดงแดงแดงลงมาแดงลงมาเสร็จปุ๊บแท่งสีเขียวยาวขึ้นไป ยาวกว่าแท่งสีแดงลักษณะแบบนี้เราถึงเรียกว่าเขียวกลืนกินแดงพอเขียวสามารถกลืนกินแดงได้ เราจะหาจังหวะกดขึ้นครับ แต่เราจะกดขึ้นก็ต่อเมื่อแท่งเทียนแท่งสีเขียวแท่งถัดไปจากเขียวกลืนกินแดง มันสามารถที่จะทะลุ SMA 5 ได้ครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ จริงๆไม่ต้องทะลุเยอะก็ได้ ไม่ต้องทะลุมากถึงขนาดนี้ก็ได้ แค่แท่งนี้เราก็สามารถที่จะกดเทรดได้แล้วครับ อันนี้คือจุดในการเข้าออเดอร์ของกลยุทธ์ที่ 2 ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูของจริงครับ ต่อไปครับกลยุทธ์ที่ 3 คือการเทรดแบบ 1 2 3 การเทรดแบบ 1 2 3 เนี่ยจะต้องอาศัยในเรื่องของการตีเส้น trend line นิดนึง ผมยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะ การเทรดแบบ 1 2 3 คือรูปแบบลักษณะของแท่งเทียนที่ชื่อว่า three inside up กับ three inside down ซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องจำแค่เข้าใจก็พอ เดี๋ยวผมจะค่อยๆสอนคุณค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ ผมเชื่อว่ามันไม่ยากอย่างที่คิดนะ เทรดแบบ 1 2 3 คือแบบนี้ครับ คุณจะสังเกตเห็นว่าเวลาเราเทรดแบบกลืนกินนะ ผมยกตัวอย่างเขียวกลืนกินแดงแบบในรูปเนี่ย คือเราขอให้แท่งสีเขียวแค่แท่งเดียวมันกลืนแท่งสีแดงเราก็สามารถกดขึ้นได้แล้วใช่ไหมครับ แต่การเทรดแบบ 1 2 3 จะมีความแตกต่างกัน ผมยกตัวอย่างนะ การเทรดแบบ 1 2 3 เนี่ย ในบางครั้งถ้าเป็นเทรนขึ้นเนี่ย มันก็จะมีแท่งสีแดงลงมาแบบนี้ แต่แท่งสีเขียวที่ขึ้นมาในแท่งแรกเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ยาว ไม่ได้ยาวไปกว่าแท่งเทียนสีแดง ถ้ามันยาวกว่าแท่งสีแดงเราก็จะเรียกว่าเขียวกลืนกินแดง แต่พอมันไม่ยาวกว่าวิธีการนับคือให้เราดูแท่งสีเขียวในแท่งที่2ครับ แท่งที่2ราคาปิดของมันยาวกว่าแท่งสีแดง ลักษณะแบบนี้เราสามารถหาจังหวะกดขึ้นได้ แล้วเรานับ 1 2 3 ตรงไหน แท่งที่ 1 ที่เรานับคือแท่งสีแดงตรงนี้เป็นแท่งที่ 1 แท่งที่ 2 คือแท่งสีเขียว ซึ่งแท่งสีเขียวที่ 2 นี้จะต้องไม่ยาวไปกว่าแท่งสีแดงในแท่งที่ 1 หลังจากนั้นเราก็นับ 3 ตรงแท่งที่ 3 ตรงนี้ จุดสำคัญคือแท่งที่ 3 ราคาปิดมันจะต้องอยู่เหนือแท่งที่ 1 ครับ ลักษณะแบบนี้ 1 2 3 เราหาจังหวะกดขึ้นได้ กลับกันครับ รูปตรงนี้คือทิศทางของขาลงกันบ้าง กราฟขึ้นขึ้นขึ้น เสร็จแล้วแท่งสีเขียวขึ้นไปยาวเลย พอขึ้นไปยาวเสร็จปุ๊บเรานับ 1 พอแท่งสีเขียวขึ้นไปเรานับ 1 ใช่ไหมครับ แท่งนี้แท่งสีแดงใช่ไหมครับ แท่งสีแดงเรานับ 2 แล้วพอลงมาเป็นแท่งสีแดงอีกแท่งหนึ่งเรานับ 3 พอเรานับ 3 เสร็จแล้วแท่งที่ 3 มันยาวกว่าแท่งที่ 1 เราก็สามารถเทรดแบบ 1 2 3 ได้ หลักการคือพอเกิด 3 แท่ง แท่งที่ 1 แท่งที่ 2 แท่งที่ 3 เราจะเข้าเทรดในแท่งที่ 4 เป็นต้นไปครับ ยกตัวอย่างรูปตรงนี้ครับ แท่งสีเขียวตรงนี้คือแท่งที่ 1 แท่งสีแดงตรงนี้คือแท่งที่ 2 สังเกตนะครับ มันมีไส้เทียนด้วย เพราะอะไร เพราะมันไม่สามารถที่จะลงมาได้ แท่งสีแดงตรงนี้เลยเป็นแท่งที่ 2 หลังจากนั้นแท่งที่ 3 มันสามารถลงมาแล้วทะลุแท่งสีเขียวตรงนี้ได้ จริงๆ ถ้าเกิดมองไปอาจจะไม่ได้ทะลุนะผมตอนที่ผมเทรดเนี่ยผมก็มองเป็นทะลุนะครับ ดังนั้นก็เลยเอารูปตัวเนี้ยมาเป็นตัวอย่าง ดังนั้นตอนคุณเทรดคุณจะต้องค่อนข้างที่จะมีสติในการดูนะ พอมันนับ 1 2 3 เสร็จปุ๊บแท่งที่ 4 เรากดลงได้เลย แต่จุดที่ผมสามารถทำกำไรได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น ผมไม่ได้ดูแค่ลักษณะของแท่ง 1 2 3 วิธีการคือผมเนี่ยจะต้องรอให้กราฟร้อยแท่งเทียนสีแดงเนี่ยมันลงมาทะลุเส้น SMA 5 ได้ครับ ถ้ามันเกิดแท่งเทียนแบบ 1 2 3 แล้วสามารถทะลุ SMA 5 ได้ในแท่งที่ 4 คุณหาจังหวะกดลงในแท่งที่ 4 ได้เลยครับ โดยที่จังหวะในการกดลงคือจังหวะที่กราฟมันขยับขึ้นไปใกล้ SMA 5 ในทิศทางขาขึ้นก็เหมือนกัน ถ้าเกิดคุณเจอ 1 2 3 เสร็จปุ๊บแท่งที่ 4 คุณลองดูว่าแท่งที่ 4 แท่งเทียนมันสามารถทะลุ SMA 5 ได้ไหม ถ้ามันทะลุได้คุณสามารถที่จะกดขึ้นได้เหมือนกันครับ ไปดูของจริงกัน เดี๋ยวผมลองหาให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างตรงนี้เลยเห็นไหมครับ แท่งเทียนสีเขียวขึ้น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 ปุ๊บเกิดแท่งแดงนับ ตรงนี้แท่งสีเขียวตรงนี้เป็นแท่งที่ 1 แท่งสีแดงตรงนี้เป็นแท่งที่ 2 และแท่งตรงนี้เป็นแท่งที่ 3 1 2 3 แท่งที่ 3 ทะลุแท่งที่ 1 ได้ เพราะฉะนั้นเราจะหาจังหวะกดลง แล้วแท่งเทียนแท่งที่ 3 ตรงเนี้ยมันก็ดันทะลุ SMA 5 พอดี เพราะฉะนั้นเราก็จะหาจังหวะกดลงในแท่งที่ 4 หรือแท่งที่ 5 แท่งที่ 6 ได้หมด แล้วแต่จังหวะในตอนนั้นที่คุณเจอครับ นี่คือตัวอย่างของการ ของแท่ง 1 2 3 แบบกดลงนะ 3 อย่างที่ผมสอนกลยุทธ์ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ตรงนี้คือหลักการ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูของจริง ตอนเทรดจริงๆ เราไปเจอกราฟจริงๆ บางทีผมอาจจะพูดไม่ทันว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ 1 กลยุทธ์ที่ 2 กลยุทธ์ที่ 3 อย่างเงี้ย ผมอาจจะพูดให้คุณฟังไม่ทัน ผมอาจจะเดี๋ยวผมจะเขียนเป็นตัวหนังสือไว้กำกับไว้ให้ว่าสิ่งเนี้ยที่ผมกำลังเทรดอยู่มันคือกลยุทธ์ที่ 1 2 3 นะ แล้วเราลองดูกันนะครับ เพราะในการเทรดจริงๆ การเทรดกราฟมันเกิดขึ้นเร็วมาก จะพูดไม่ทันอาจจะสอนไม่ทัน แต่จะพยายามทำให้คุณเห็นว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมสอนไปเมื่อกี้มันสามารถเอาไปเทรดได้กำไรจริงๆนะ ในคลิปนี้ผมสอนคุณแบบสั้นๆ แต่ได้ใจความคุณสามารถเอาไปฝึกเทรดเองได้เลยนะครับ ดังนั้นในวันนี้คุณไม่ต้องใช้ทั้ง 3 กลยุทธ์นี้ก็ได้ คุณเลือกไปสักกลยุทธ์หนึ่งแต่ผมบอกเลยนะ กลยุทธ์ที่แม่นที่สุดคือกลยุทธ์ที่ 2 เทรดแบบกลืนกินที่ผมบอกว่าแม่นเพราะอะไร ผมกับคนนัดส่งสัญญาณในไลน์กลุ่มของ Number 9 ใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่ที่เจอบ่อยที่สุดในการเทรด binary option ก็คือการใช้การกลับตัวแบบกลืนกินตรงนี้ครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะเทรดแม่นนะ คุณอาจจะฝึกทั้ง3อันก็ได้ แต่ถ้าคุณยังเป็นมือใหม่ ยังไม่ได้เชี่ยวชาญมาก มีทุนน้อย ผมแนะนำให้คุณเลือกกลยุทธ์ที่ 2 การเทรดแบบกลืนกิน แล้วลองไปฝึกดูครับอ่ะตอนนี้ผมแนะนำกลยุทธ์ให้คุณเรียบร้อย วิธีการเทรดเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันว่า แล้วของจริงจะเทรดยังไง ก่อนที่ผมจะสอนเรามาคุยกันก่อนนะครับว่าการเทรดมีความเสี่ยงนะครับ การเทรดวันนี้คลิปวันนี้ที่ผมทำให้คุณดู คลิปวันนี้ที่ผมเอามาสอนที่ผมมารีวิวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมเทรดเองแล้วผมรู้สึกว่ามันดี ผมก็เลยอยากจะเอามาแนะนำให้กับคุณ ดังนั้นหลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบ คุณจะต้องเอาไปฝึก เอาไปลองดูจริงๆก่อนว่ามันดีอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า สิ่งที่ผมสอนไม่สามารถการันตีได้ว่า เวลาคุณเอาไปทำแล้วคุณจะต้องได้กำไรแบบผม เพราะผมตัวผมเองผมเทรดมา 10 ปีแล้วครับ สอนมามากกว่า 7 ปี มันก็เลยทำให้ผมค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ในการเทรด ประสบการณ์ในการเลือกกราฟ แล้วก็ประสบการณ์ในการวางแผนว่าเราจะเทรดไม้แล้วเท่าไหร่ หยุดขาดทุนที่เท่าไหร่ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่ผมสอนมันเป็นเพียงแค่การสอนครับ คุณจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จคือสิ่งที่คุณจะต้องเอาไปฝึกต่อไปนะครับ ดังนั้นอย่าลืมนะ การเทรดมีความเสี่ยง แล้วสิ่งที่ผมสอนไปมันไม่ได้การันตีว่าหลังจากที่คุณเรียนจบ คุณจะต้องได้กำไรวันละ 500 แบบผม ดังนั้นเอาไปฝึกก่อนแล้วก็ต้องมีวิจารณญาณในการดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ เมื่อกี้เติมไป1,000 บาทแล้วก็เทรดไป 2-3 ไม้ test กราฟนะครับ ตอนนี้โอเคละ เดี๋ยวเรามาเริ่มเทรดกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มนับ1จากออเดอร์นี้เห็นไหมครับว่ากราฟมันทะลุเดี๋ยวขอหาจังหวะกดลงแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าจังหวะของกราฟมันมาพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีหลังนะ เมื่อกี้เนี่ยจุดสังเกตที่ผมอยากให้สังเกตเมื่อกี้คือผมกดตอนที่กราฟเนี่ยมันเด้งขึ้นไปนิดนึงใช่ไหมครับ แล้วก็กดลง หลักการนะครับคือกราฟเนี่ยมันขึ้นไปชนแนวต้านนะครับ ซึ่งแนวต้านตรงเนี้ยเราจะเรียกมันว่านี่ครับเห็นไหมครับ มันมีแนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งแนวต้านตรงนี้ก็คือเวลาเราลากกรอบมามันอาจจะไม่ได้สวยอะไรมาก เพียงแต่ว่ากราฟเนี่ยมันเด้งขึ้นไปแล้วมันทะลุแนวต้านเมื่อกี้ที่เราลากมานิดนึงใช่ไหมครับ หลังจากนั้นมันก็เด้งกลับลงมา ซึ่งจุดที่เรามองก็คือเราพยายามรอให้กราฟเนี่ยมันทะลุ SMA 5 พอกราฟทะลุปุ๊บเราหาจังหวะกดลงตอนที่กราฟมันเด้งขึ้นไป อันนี้ออเดอร์แรกเนี่ยอาจจะเร็วไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ที่2นะ เดี๋ยวผมจะลองหากราฟที่เป็นเทรนให้ดูบ้างนะครับ เวลาเทรดถ้าเกิดเทรดเป็นเทรนเนี่ยอาจจะง่ายง่ายขึ้นมาอีกนิดนึงนะ เพราะว่าเราเห็นเทรนที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผม เวลาเทรดจริงๆผมเทรดอย่างนี้เลยนะ ก็คือพยายามเลือกกราฟไปเรื่อยๆนะครับ หากราฟไปเรื่อยๆ อันไหนที่มันเข้ากับเทคนิคเราเราก็ค่อยหาจังหวะในการเทรด เดี๋ยวลองลาก Fibo ดูนะว่ากราฟเนี่ยมันน่าจะลงมาจนถึงจุดไหนแล้วมีโอกาสที่จะขึ้นนะครับ อาจจะเป็นจุด ตรง 38.2 0.5 หรือจุด618 นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราใช้เส้น trend line นะครับในการ confirm โอเค เราเทรดด้วย trend line ดีกว่านะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้สอนในส่วนของ Fibo ไปนะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราดูเฉพาะ trend line ก็พอนะครับสำหรับคลิปนี้ เพราะว่าถ้าเกิดผมสอนหลายอย่างเนี่ย ผมเชื่อเลยว่ามือใหม่หรือคนที่ใช้ Fibo ไม่เป็นเดี๋ยวก็ต้องงงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเทรดด้วยเทคนิคแบบพื้นฐาน ให้สามารถที่จะทำกำไรได้ประมาณสัก 500 บาทนะ อย่างที่เราคุยกันตอนต้นคลิปนะครับผมเดี๋ยวลองหากราฟไปเวลาเทรดนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะ เราไม่ต้องรีบเทรดหมายถึงว่าเราจะกดเทรดก็ตอนที่เราเจอกราฟที่มันดูแล้วมันใช่ดูแล้วมันเข้ากับเทคนิคเรา ถ้ามันไม่เข้ากับเทคนิคเนี่ยเราก็ไม่ต้องเทรดก็ได้ อย่างในออเดอร์เนี้ยตอนนี้กราฟมันชนแนวต้านข้างบนแล้วมันกลับตัวลงมาแล้วเห็นแท่งสีแดงไหมครับ ยาวมาก ลักษณะแบบเนี้ยเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าแท่งเทียนอ่ะยิ่งเวลามันเยอะนะครับ เวลามันยาวอย่างเงี้ยมันแปลว่ามีแรงลงเยอะ แต่มันทำให้ผมไม่กล้ากด เพราะว่ามันลงเยอะจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราลองหาจังหวะต่อไปกันก่อนนะอ่ะเมื่อกี้อันนี้น่าสนใจ อันนี้เดี๋ยวผมจะหาจังหวะในการกดขึ้นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอแท่งเทียนสีแดงตรงนี้มันย่อลงมา ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมหาจังหวะกดขึ้นเลยนะครับโอ้โห ลืมเปลี่ยนจำนวนเงินด้วยนะครับ เรา 300 บาทเลยนะครับ ในออเดอร์นี้นะ 300 บาทก็เมื่อกี้ลืมนะครับ ลืมเปลี่ยนออเดอร์นิดนึงอาจจะทำให้การเทรดของเราเร็วขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าแพ้ก็อาจจะลากยาวนะ ดังนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวัง เรากลับมาที่เทคนิควิธีการนะครับ อย่างแรกที่ผมอยากจะให้ดูก็คือกราฟมันเป็นเทรนขึ้น แล้วจุดสังเกตอย่างหนึ่งครับ เวลากราฟมันเป็นเทรนขึ้นอ่ะ มันมักจะนะครับ มันมักจะอยู่บนเส้น SMA 5 พออยู่บนเส้นแล้ว SMA 5 มันจะอยู่ข้างล่าง ให้คุณมองว่า SMA 5 เนี่ย มันเปรียบเสมือน แนวรับแล้วกัน เพราะฉะนั้นเวลากราฟมันลงมาใกล้ๆ SMA 5 เราสามารถที่จะหาจังหวะกดขึ้นแบบนี้ได้ครับ เห็นไหมครับ พอกราฟมันลงมาใกล้ SMA 5 มันก็จะเด้งขึ้นไป ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้เป็นเพราะว่ากราฟลงมาชน SMA 5 แล้วเด้งขึ้นนะ มันเป็นเพราะว่า SMA 5 มันบ่งบอกว่าตอนนี้กราฟเป็นเทรนขึ้น แล้วเราพยายามจะหาจังหวะกดตอนที่กราฟมันลงมาเฉยๆครับ อันนี้คือหลักการในการเทรด ตอนที่กราฟมันเป็นเทรนขึ้นสวยๆแบบนี้ เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วผมไม่ต้องลากเส้นเทรนไม่ต้องลากอะไรก็ได้ เราสามารถดู SMA 5 แล้วเทรดได้ แต่จุดสำคัญคือเทรนมันต้องสวยเหมือนเมื่อกี้ครับอ่ะเดี๋ยวอย่างออเดอร์นี้เดี๋ยวผมจะหาจังหวะกดขึ้นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอดูว่ากราฟมันโอเค ผมรอดูว่ากราฟเนี่ยมันจะลงมาใกล้ SMA 5 มากขนาดไหนนะครับ ซึ่งเมื่อกี้มันกลับตัวขึ้นไปแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจในการกดขึ้นเลยนะครับ อันนี้เนี่ยมีลักษณะคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยคือกราฟมันเป็นเทรนขึ้นที่ค่อนข้างสวยครับ สวยหมายถึงว่ามันขึ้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 น เสร็จปุ๊บ SMA 5 มันอยู่ข้างล่างกราฟ พอมันอยู่ข้างล่างกราฟในลักษณะแบบนี้ เราก็แค่รอจังหวะที่กราฟมันลงไปใกล้ SMA 5 มากที่สุด พอมันลงไปใกล้แล้ว เราก็หาจังหวะกดขึ้น แล้วก็แบบนี้เลยครับ อันนี้คือหลักการในการเทรด แต่ผมต้องบอกก่อนเวลาผมสอนอ่ะ ผมอาจจะไม่ได้สอนแบบโลกสวยนะ คือในสถานการณ์จริงๆ มันมีโอกาสที่จะแพ้ครับ คือมันมีโอกาสเป็นแบบที่ผมสอนเมื่อกี้เนี่ยแค่ 80%อีก 20%คือตลาดอาจจะผันผวนออเดอร์นี้เดี๋ยวหาจังหวะกดขึ้น คุณเห็นแท่งเทียนสีเขียวยาวตรงนี้ไหมครับ เดี๋ยวรอดูนะ อันนี้ดีกว่าครับ กดขึ้นเรียบร้อย ผมขออภัยนะที่อาจจะเร็วไปหน่อย เดี๋ยวผมจะค่อยๆลากเส้น trend line ให้ดูนะครับ อันนี้เนี่ยกราฟมันเคลื่อนที่ตามแนวรับแนวต้านตามเส้น trend line ที่เราเรียนมาเมื่อกี้ทุกอย่างเลยนะครับ หลักการก็คือเราเชื่อมจุดที่ 1 จุดที่ 2 ใช่ไหมครับ แล้วกราฟมันลงมาชนในจุดที่ 3 แล้วเรากดขึ้น จุดสำคัญในการกดขึ้นอันที่ 1 ก็คือเรารอใช่ไหมครับ ให้แท่งเทียนเนี่ยมันขึ้นไปเป็นสีเขียวแล้วขึ้นไปยาวๆ ขึ้นไปจนสามารถที่จะทะลุ SMA 5 ได้ พอมันทะลุได้ปุ๊บเราก็รอจังหวะที่มันลงมาใกล้ SMA 5 อีกครั้งหนึ่ง แล้วหาจังหวะกดขึ้นอีกครั้ง อันนี้คือหลักการที่ผมสอนไปเมื่อกี้ คุณสามารถเอาหลักการนี้ไปใช้ในการเทรดได้เลยนะครับ ในการเทรดไม่ว่าคุณจะเทรดในโบรกไหนก็ตามนะ quotex iqoption olymptrade Exnova หรือโบรก 9 Expert โบรกไหนก็ตามที่คุณเทรดอยู่ หลักการมีแค่นี้เลย เพียงแต่คุณจำเป็นจะต้องไปฝึกดูครับ คือบางทีเราเทรด 1 นาทีเนี่ยกราฟมันเร็วครับ มันเร็วมันแรงบางครั้งเนี่ยบางทีผมเทรดอย่างเงี้ยกราฟมันเด้งขึ้นไปสวยแบบนี้เลยสามเป็นท่าแบบนี้เลย สวยแบบกราฟเด้งเขียวกลืนกินแดงขึ้นไปสวยมาก แต่สุดท้ายแพ้ก็มีโอกาสแบบนั้นเหมือนกัน ดังนั้นจุดสำคัญคือเราก็พยายามฝึกเทรด ฝึกพัฒนาฝีมือในการเทรดของเราไปเรื่อยๆ แต่จุดสำคัญอย่าลืมในเรื่องของการ stop loss ครับ ตอนนี้เราแค่ มาเทรดตอนที่กราฟมันตรงตามเทคนิคเราทุกอย่าง เวลาเราเทรดก็สังเกตผมก็จะ win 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 ตลอดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดที่ต้องสำคัญเลยคือการ stop loss ดังนั้นในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเทรดประมาณนี้ คุณสามารถไปเทรดแบบนี้หลักการในการเทรดเมื่อกี้ที่เทรดตอนต้นเนี่ยก็จะมีแพ้ในออเดอร์แรกนิดๆหน่อยๆ อันนี้แหละครับคือหลักการในการเทรด ดังนั้นนะครับคุณลองเอาเทคนิคที่ผมสอนมานี้ไปฝึกใช้ไปฝึกเทรดดู ใช้ได้ไม่ได้ งงตรงไหน มีตรงไหนที่ดี มีตรงไหนที่เป็นจุดอ่อน คุณสามารถคอมเมนต์แล้วพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวก่อนจบคลิปไป ผมมีใช้คำว่าจุดเข้าออเดอร์พิเศษให้คุณดูว่า เอ้ย ในการเทรดจริงๆ ในบางครั้ง ทุกๆอย่างมันตรง เทคนิคตรง กราฟตรง SMA 5 มาหมด แต่เราก็เทรดแพ้ได้ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูครับ เดี๋ยวผมจะหาจังหวะในการกดขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่ากราฟเป็นเทรนขึ้นสวยมากใช่ไหมครับ แล้วก็แท่งเทียนสีเขียวเนี่ยมันยาวกว่าแท่งเทียนสีแดงอย่างที่เราบอกกันไป อย่างที่เราสอนกันไปเลย ที่เราเคยพูดคุยกัน แต่ผมจะให้ดูนี้คือกราฟออเดอร์แรกที่ผมเทรดที่ผมบอกว่าผมฝากเงินเข้าไปเติมเงินไป 1,000 บาท แล้วก็เทรดออเดอร์แรกก็มีแพ้ชนะที่ผม test กราฟให้ดูเนี่ยครับจุดเนี้ยผมอยากจะให้คุณเห็นว่าบางครั้งในการเทรดของเราเนี่ยทุกๆอย่างมันตรงตามเทคนิค ตรงตามสิ่งที่ผมสอน ตรงตามสิ่งที่ผมพูดทุกอย่าง แต่บางครั้งเราก็มีโอกาสที่จะแพ้ได้เหมือนกันครับ ตรงจุดเนี้ยผมอยากจะให้หลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปแล้วอาจจะมีแบบสอบถามหลังไมค์มาว่าเฮ้ยทำไมผมหากราฟเก่งจังเลยทำไมผมเทรดแล้วมัน win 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 ตลอด ผมอยากจะบอกว่ามันไม่ได้ win ตลอดครับ มันก็มีแพ้มีชนะตามหลักการปกติของการเทรดเลย การเทรดเนี่ยผมเชื่อนะต่อให้เก่งแค่ไหนสำหรับการเทรด มันต้องมีออเดอร์ที่แพ้บ้างครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า ถ้าวันนี้คุณกำลังเทรดแล้วคุณกำลังเทรดเหมือนกับที่ผมสอนทุกอย่าง เทรดเหมือนเทคนิคที่ผมบอกทุกอย่าง แต่คุณก็ยังแพ้ ตรงนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องเอามาช่วยคือการ stop loss ครับ คือคุณจะต้องเข้าใจนะในการเทรดบางครั้งเนี่ยกราฟถ้ามันเข้ากับเทคนิคเราเราจะเทรดได้ win ตลอด win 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 ตลอดเหมือนกับที่ผมให้ดูเมื่อกี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณโชคร้าย ใช้คำว่าคุณซวยดีกว่า เมื่อไหร่ที่คุณซวยแล้วคุณดันไปเจอกราฟที่มันไม่เข้ากับเทคนิค คุณจะแพ้แพ้แพ้ติดกันเหมือนกับว่าตลาดมันกำลังจะเอาคืนคุณครับ ดังนั้นจุดที่ผมอยากจะบอกคือ ถ้าครั้งไหนที่คุณเข้าไปเทรดแล้วตลาดมันเข้ากับคุณเรื่อยๆอ่ะคุณก็สามารถที่จะเทรดไปเรื่อยๆได้ครับ เทรดไปเทรดไปแล้วกำหนดจุดทำกำไรว่าคุณอยากจะได้กำไรเท่าไหร่ก็ได้ แต่วันไหนที่คุณเข้าไปเทรดแล้วคุณดันเจอจังหวะที่แบบว่า Loss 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 คุณจำเป็นที่จะต้องมี stop loss ต้องมีจุดหยุดขาดทุน คุณคำนวณไว้แบบ คุณอาจจะกำหนดไว้แบบผมเลย ถ้าแพ้3ไม้แล้วหยุด ถ้าเทรด 20 นาทีแล้วไม่ได้กำไรหยุดอะไรอย่างเงี้ย คุณจะต้องมีจุดหยุดครับ หยุดเพื่อให้ตัวเอง move ออกจาก circle move ออกจากวงจรที่กราฟมันยังไม่เข้ากับเทคนิคเรา ดังนั้นวันนี้ผมทั้งสอนเทคนิค ทั้งแนะนำวิธีการในการบริหารเงินวิธีการในการทำกำไร แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็ปิดจบในเรื่องของจิตวิทยาการเทรด ดังนั้นในวันนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จไม่จำเป็นต้องเป็นเทรดเดอร์ที่เทรดไม้ใหญ่ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เทรดได้กำไรเยอะๆ แต่เป็นคนที่สามารถที่จะทำกำไรแล้วอยู่รอดในตลาดนี้ให้ได้ครับ ผมบอกไว้แค่นี้ผมอยู่ในตลาดนี้มาเป็น 10 ปี ผมไม่ใช่คนที่รวยที่สุด ไม่ใช่คนที่สอนเก่งที่สุด ไม่ใช่คนที่ ดีเลิศเลอ perfect ที่สุดในตลาด แต่วันนี้ผมอยากจะเอาประสบการณ์อยากจะเอาสิ่งที่ผมผิดพลาดมานำเสนอแล้วมาเล่าให้คุณฟังว่าเฮ้ยผมเทรดมาก่อนนะ ผมเทรดมานานละ10 ปีแล้วผมเจอแบบเนี้ย ผมเคยเทรดไม้ใหญ่ไม้ละ 7,000 ดอลผมก็เคยเทรดวันหนึ่งกำไรหลายแสนผมก็เคยเทรด แต่สุดท้ายมันมีบางครั้งที่เราก็ขาดทุนมากเหมือนกันครับ มันก็เลยทำให้ผมรู้ว่าเอ้ยในวันนี้เราเทรดแบบมีเป้าหมายดีกว่า เราเทรดเอากำไรวันละเท่าไหร่ เอากำไรเดือนละเท่าไหร่ แล้วสามารถที่จะอยู่รอดในตลาดนี้ แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับการเทรดแล้ว ดังนั้นในคลิปนี้อาจจะพูดว่าเป็นการที่เทรดเดอร์มือเก่านะ 10 ปีเล่าให้กับเทรดเดอร์มือใหม่ฟังก็ได้ แต่คนที่มาดูคลิปผมก็ไม่รู้อาจจะมีคนที่เทรดมามากกว่าผมก็ได้ ดังนั้นในวันนี้ถ้ามีอะไร ที่เราแชร์กันได้ มีอะไรที่เราสามารถแบบ เล่าให้คนอื่นฟังได้ คุณสามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้นะ เพราะในบางครั้งก็อาจจะมีคนมาอ่านในคอมเมนต์ของคุณว่าเฮ้ยคุณมีประสบการณ์มา สมมติคุณมีประสบการณ์มา 20 ปีอย่างเงี้ย เฮ้ยคนที่มีประสบการณ์ 20 ปีเขามีแนวคิดอย่างนี้นะ คนที่มีประสบการณ์ 10 ปีเขามีแนวคิดอย่างนี้นะ คนที่เป็นเทรดเดอร์มือใหม่เขามีแนวคิดอย่างนี้นะ คุณสามารถมาแลกเปลี่ยนกันใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับ ดังนั้นในคลิปนี้มีข้อสงสัยตรงไหนมีอะไรสามารถคอมเมนต์ถามได้ทั้งหมดนะครับ แล้วถ้าเกิดอยากจะให้ผมทำคลิปแนวนี้ อยากจะให้ผมสอนเรื่องไหนเกี่ยวกับการเทรด คุณสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วเอามาสอนเอามาแชร์ให้คุณฟัง แต่อย่าลืมนะครับ การเทรดยิ่งเป็นการเทรด binary option ยิ่งมีความเสี่ยงสูงมากๆ คุณอาจจะสูญเสียเงินในการเทรดได้ครับ ดังนั้นเราจะต้องมีวิจารณญาณในการเทรด เราจะต้องเรียนรู้ก่อนที่จะเทรด และที่สำคัญ อย่าลืมใช้บัญชีทดลองในการทดลองเทรดก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะลาไปเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวในวันพุธหน้าโค้ชนัทจะมาสอนเรื่องอะไร อย่าลืมติดตาม แล้วเดี๋ยววันศุกร์นี้นะครับเรามีนัดกันในรายการ Trader Talk ผมจะเอาเรื่องจิตวิทยาหรือ mindset อะไรมาแชร์ให้ฟัง อย่าลืมนะครับ มาเจอกันวันศุกร์นี้ตอน 2 ทุ่มสำหรับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ